ยกเลิกให้เขาแล้วลูกค้าสั่งห้องมาใหม่แต่เขาไม่มาเอาที่
เอาเป็นกะทิสดหรือนมสดคะ
โอเค
อ่าใช่ไม่กินแบบ กลัวอ้วน
ไอ้กรอบมีขนม
กรอบมี
ก็จะมีมันเชื่อม ไอติมไข่แข็งแข็งก็มี ไอติมแล้วเป็นไข่สดอะ เนี่ย เนี่ยครับไอติมไข่
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนวันนี้ทานอาหารค่ำแล้ว เราจะมาหาของหวานอร่อยๆทานกันค่ะ เราแนะนำที่นี่เลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะคำหวานย่าขนมหวานอุดรธานีค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านของหวานที่มีท็อปปิ้งเยอะมากเลยค่ะทุกคนมีประมาณ สามสิบสี่สิบ หน้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วจะบอกว่าร้านนี้ขายดีกะทิหอมหวานมากเลยค่ะอ่าก่อนจะไปนะคะ ขอขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก่อนนะคะแล้วจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมด้านในค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ สะอาดสะอ้านน่านั่งมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะมาเลยค่ะตามมาบอกว่าลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
รวมมิตรกะทิสดครับเอามาจากทับทิม ก็เอามะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิเพิ่มสิบบาทนะคะ
ครับผม ก็ลอดช่อง ลูกจาก
มาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โหร้านน่านั่งมากเลยนะคะ แบบสะอาดสะอ้านมากเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะท็อปปิ้งเยอะมาก มีทั้งหมดกี่เมนูคะ
มีประมาณสามสิบกว่าอย่างค่ะพี่
สามสิบกว่าอย่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีมีทีเด็ดอะไรบ้าง มีของเด็ดอะไรบ้างที่แนะนำหน่อย
แนะนำทางร้านจะเป็นรวมมิตรนะคะ จะมีกะทิสดนมสดแล้วก็น้ำแข็งใส แต่ที่ฮิตเลยจะเป็นกะทิกับนมค่ะ
รวมมิตร อ๋อ แล้วมีบัวลอยเห็นว่ามีบัวลอยด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ มีบัวลอยลูกใหญ่ด้วยนะคะ จะมีไส้มะพร้าวกับไส้งาดำ
บัวลอยที่นี่เขาทำสดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะดูเมนูก่อน มีรวมมิตรกะทิสด นมสด แล้วก็น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งใสด้วย แล้วก็มีบัวลอย โอ้โห มีไอติมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะทุกคน ว้าว ขายยังไงบ้างคะ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เอ่ย
รวมมิตรจะสามสิบห้าบาทค่ะ เลือกเครื่องได้ห้าอย่าง
อ่า รวมมิตรสามสิบห้าบาทนะคะ เลือกท็อปปิ้งได้ห้าอย่างนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณคุณลุงมาก่อน ลูกค้าเข้าตลอดเลย
กล้วยสับปะรดแห้วพุทรา เหมือนเดิม
สองถ้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่เอาเป็นเอ่อรวมมิตรกะทิสดจ้ะ
เลือกเครื่องได้ห้าอย่างนะคะ
ได้ห้าอย่างนะคะ นี่ เอาสลิ่ม วันนี้ไม่มีมะม่วงเหรอ มะม่วงที่เป็นแผ่นอะจ้ะ วันนั้นชิมอร่อยมากเลย แล้วก็ลอดช่องนะจ๊ะ นี่ลอดช่องเขาจะเป็นลอดช่องแบบ เขาเรียกอะไรนะลอดช่องใบเตยที่แบบแบบ อันนั้นใช่ไหม เป็นแบบลูกใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆ แล้วก็เอาเป็นรากบัวจ้ะ อืม น่าทานมาก เอาเป็น เอาสับปะรดแล้วกันจ้ะ แล้วก็นี่ทุกคนค่ะ signature ก็คือนี่เลยขาดไม่ได้ที่ต้องมาทีไรต้องสั่งนี่ก็คือมะพร้าวกะทิค่ะทุกคน หากินยากมาก
มะพร้าวมะพร้าว
เอา เอาลอดช่องเพิ่มมากันจ้ะ มะพร้าวกะทินี่คือเป็นมะพร้าวที่หากินยากมากแล้วนะคะ แล้วก็แพงนะคะ ทุกคนค่ะใช่ไหมลูกนึงเนี่ยตกแบบร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นแบบสิบบาทนะ ถ้าเกิดว่าใครสั่งเป็นมะมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิจะลูกละสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ
ขึ้นราคาแล้วเหรอ ตอนนั้นเคยซื้อแบบร้อยห้าสิบสองร้อย
ใช่ เดี๋ยวนี้แพงมากเลยค่ะ
ใช่หากินยากค่ะ ทุกคนก็ต้องสั่งนะ อร่อยมาก เนื้อมันจะแบบ อะไรนุ่มๆอ่ะ
แล้วอะไร
นุ่มๆ เอาหวานน้อยนะคะ เอ่อได้รู้มาว่าที่คำหวานย่าเนี่ยของอุดรเนี่ยมีสองสาขาใช่ไหมคะ
มีสองสาขา
พิกัดมีที่ไหนบ้างจ๊ะ
อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ตรงข้ามปตทนะคะ ตรงข้ามปตทที่เลยราชภัฏแถวไฮเทคอะค่ะพี่
อ่า สาขาหนึ่งก็คืออยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท อ่าเยื้องๆกับราชภัฏนะคะ วิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นสาขาที่สองนะคะ ก็คืออยู่ซอยอดุลยเดชเนาะ อยู่ข้างๆกันกับ เซเว่นนะคะ อยู่ประมาณกลางซอยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับเอ่ออดุลยเดชซอยสี่นะคะ อยู่ต้นซอยเลย นี่ ตอนนี้เราสั่ง
นั่งตรงไหนดี
นี่นะคะ รวมมิตรของเรามาแล้ว เราสั่งได้ท็อปปิ้งห้าอย่างแล้วเราก็เพิ่มมะพร้าวกะทิด้วยนะคะ ทุกคนคะที่คำหวานย่าอุดรธานีนะคะ เขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ ปิดสี่ทุ่มค่ะทุกคน เปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนอกจากจะมีธุระจำเป็นจริงๆถึงจะหยุดนะคะ นี่เลย นี่มะพร้าวกะทิ
เป็นญี่ปุ่น
อืม
ร้านอาหารใน
นุ่มมาก แนะนำให้ลองเลยนะคะ เพิ่มสิบบาท ได้หลายชิ้นอยู่นะ นี่กะทิเขาหอมมากเลยค่ะ เราสั่งแบบหวานน้อย โอเค พอดีเลย เราสั่งรวมมิตรมาแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็รอบัวลอยนะคะ เราสั่งบัวลอยเป็นไส้มะพร้าวฉีกนะคะทุกคน ที่นี่บัวลอยเขามีไส้ด้วยค่ะ เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ ตอนที่เขาต้มให้ใหม่ๆสดๆเลยนะจ๊ะ นี่ ในระหว่างรอเราก็กินของหวานรอก่อน อืม อันนี้รากบัวอร่อยมาก รากบัวนิ่มกรอบ กรอบๆนิ่มๆ <laughs> รู้ไหมว่าชอบอะไรมาก อันนี้ก็คือแบบว่าลอดช่องลอดช่องเขาจะเป็นลอดช่องแบบตัวใหญ่มากอ้วนๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นลอดช่องใบเตยนะคะ หอมมาก เขาเสิร์ฟกับน้ำแข็งบดด้วยนะ กินเป็นแบบของหวานเย็นๆอ่ะ
ไปอย่างนี้เข้าเลย
บัวลอยของเรามาแล้วค่ะหอมมากทุกคนค่ะยังมีควันออกอยู่เลยเพราะว่าเขาต้ม สดๆใหม่ๆเลยนะคะนี่ โอ้อันนี้ก็คือเป็นเนื้อมะพร้าวนะนี่เป็นมะพร้าวอ่อนขูดเลยนะคะ นี่นะเขาจะผสมมาระหว่างแบบเนี่ยมีบัวลอยลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่แบบนี้ ลูกใหญ่ข้างในก็คือจะเป็นไส้แบบเป็นมะพร้าวฉีกนะคะ เดี๋ยวมาดู อืม อืมเหมือนขนมใส่ไส้อะ ที่เป็นแป้งแล้วก็เป็นเป็นมะพร้าว มะพร้าวหวานๆอืม ทุกคนคะร้านนี้นะคน แน่นมากนะคะคนเต็มตลอดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจะตามรีวิวมามาทานที่ร้านนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจให้เนาะเผื่อเผื่อใครที่จะแบบว่าโทรมาแล้วก็หรือว่า inbox มาจองที่ไว้ก่อนก็ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วที่ร้านเนี่ยก็รับนอกสถานที่ด้วยนะใคร ติดต่อที่เพจได้เลยค่ะแล้วก็จะขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินบัวลอยอร่อยอร่อยก่อนหอมมากนี่ อร่อยจริง อืม